แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากสำนักงานประกันสังคม เพิ่มช่องทางตรวจสอบสิทธิ์ ยอดเงินชราภาพ ย้ายโรงพยาบาล และอัปเดตข้อมูลส่วนตัวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางสาวนิตยาเสนีมโนมัยผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงาน สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งว่าสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มช่องทางตรวจสิทธิ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับประกันสังคมผ่านออนไลน์ at @ssothai นะคะ เพื่อให้ผู้ประกันตนสามารถเช็คสิทธิประกันสังคมได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น โดยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สามารถเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ โดยพิมพ์ค้นหา at @ssothai จากนั้นลงทะเบียนเข้าสู่ระบบสมาชิกของผู้ประกันตน กรณีผู้ประกันตนเคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect แล้ว สามารถเข้าสู่ระบบโดยใช้ Username และ Password เดียวกัน ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ส่วนบุคคล ทั้งยอดเงินสะสมชราภาพ เงินสมทบนำส่งรายเดือน การเปลี่ยนโรงพยาบาลตามสิทธิ์และประวัติการเบิกสิทธิประโยชน์ นอกจากนี้ผู้ประกันตนยังสามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้สิทธิประโยชน์ ตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ รวมถึงวิธีสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ วิธีการเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร และกรณีชราภาพ ตลอดจนช่องทางการชำระเงินสมทบ โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถลงทะเบียนรับการแจ้งเตือนในการส่งเงินสมทบ เพื่อป้องกันการลืมและป้องกันไม่ให้ขาดสิทธิ์ได้ผ่าน ไลน์ at @ssothai นะคะ การตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ไลน์ ดังกล่าว รวมถึงผู้ประกันตนที่เคยเป็นสมาชิกก็สามารถตรวจสอบยอดเงินชราภาพที่เคยส่งสะสมไว้ได้เช่นเดียวกัน และหากมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด หนึ่ง ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ